สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นอีกเช่นเคยพี่น้อง นี่กับพาพี่น้องมาเลาะอยู่เลาะกินดูทุ่งนาหลังบ้านของพี่น้องเนาะ นี่ก็นี่ครับมาใส่ ไอ้ใส่รอบดัก เสาดักปลาพี่น้องมาใส่โดยจะมาดักเอากุ้งพี่น้องเอาเอาปูได้ปูน้อยก็ว่าเอาปูน้อยจะไปเอาไปใส่เบ็ดคันได้ปูใหญ่ก็เอาปูใหญ่ไปจี้กินหรือไม่เฮ็ดป่นปูหรือว่าไปเฮ็ดไอ้ปูดองพี่น้อง นะครับบรรยากาศสำหรับมื้อนี้ไม่ค่ายว่ามัน ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเนี่ยค่ำมันเสียเบิดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้ อากาศหนาวเย็นพร้อมพี่น้องมื้อนี้ครับทั้งฝนตกทั้งอากาศหนาวเย็น ไปไปเบิ่งว่า จะมาหรือบ่มาใส่ไปยูซีหลังพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ โอ้ฝนตกดีพี่น้องเอ้ยไป เบิ่งหลังแรกพี่น้องเป็นยังไง ดักไว้ที่เมื่อคืน ว่าอยากได้ปูเอาไปใส่เบ็ด จะมีบ่ ยังเข้าบ่ อู้เดี๋ยวปูสมอีหลีพี่น้อง โอ้หลายอยู่พี่น้องเอา ดูนะครับโอ้โหปูทั้งนั้นเลยพี่น้อง เอาเก็บครับผม ครับ อันยะอันยะ ไปพี่น้องนะครับ ปรูปรู <laughs> เกิดยัง เอา โอ้หลายตัวอยู่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวไปครับผมตัวยาวต่อครับ นี่หลังแรก ไปเบื้องหลังที่สองพี่น้อง ตัวหลังที่สองนี่หนุ่มจักรลัดพัดทิน จะใส่ รอบกบใส่ไปเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อปลาข้อหน่อยนะพี่น้องเอาสับสับชิ้นไป นี่ครับ มีอย่างเข่าบ่ <laughs> ระวังไว้ก่อน ปูบ่ เอ้ามีอยู่พี่น้อง เออได้ทั้งปูทั้งปลาเค็งพี่น้องนี่พี่น้อง เอาหมานอยู่พี่น้องเก็บครับ นี่ปลาเค็งหน่อยเราไปใส่เบ็ดนะพี่น้องเนาะ นี่ก็ปู ปูสามตัวกล้ามมีใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละ จีกินแซ่บเลยพี่น้องกระดองตอนนี้ปูกำลังมันเลยพี่น้องกระดองปานหน้าหนาวเลยพี่น้องอากาศเย็นๆเมื่อกี้มือเนี่ย ครับผมเก็บครับ พี่น้อง เป็นเหยื่ออันนี้เป็นหัวปลาข้อหน่อยเป็นเหยื่อพี่น้อง ไปมา เอา เดี๋ยว ใส่คืนเอาไปใส่ต่อพี่น้อง <laughs> เอา เจียวครับ พี่น้อง ใส่คือเก่าพี่น้อง ทางน้ำไหลนี่แหละ ปูปลานักมาพี่น้อง นี่ครับพี่น้องใส่แหวงสีเลยพี่น้อง นี่ครับ กันนางไปแล้วพี่น้อง <laughs> ฮะ นี่ครับสองลังพี่น้อง รู้ได้ปลาเค็งน้อยครับ ได้ปูอยู่พี่น้องนี่ได้หลายตัวเลยพี่น้องไปครับเบื้องเบื้องหลังอีกสองลังพี่น้อง ไปพี่น้อง โอ้ฝนเริ่มลงเม็ดไหมเราพี่น้องเอ้ย ตกบัดมือพี่น้องมื้อนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลง ใครว่าพายุมันไปอยู่ทางเวียดนามมั้งพี่น้อง แล้วหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นตอนนี้อยู่อุบลนะพี่น้อง มันก็เลยแบบไปเจอเจอก้อนหมู่เลย อาจจะได้ผลกระทบนิดนึงนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อู้มืดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเปิดไหมนะพี่น้องเด้อมันจะได้มี มีแฟลชบ่ได้ไฟมานะมีไฟแล้วพี่น้อง ไปครับไปยามเบิ้งครับ ใส่ไว้อยู่ใต้ตรงนี่พี่น้อง เอานี่ไปก่อน นี่เนาะทีนี้ นี่ อู้ได้หลายอยู่พี่น้องคุณนะครับ เออ ได้ทั้งปลาได้ทั้งปูพี่น้อง ปลาเค็งน้อยกับปลากระเดิดเอาได้ไปใส่เบ็ดเราพี่น้องเอ้ยไปตื้มกันพี่น้อง เจียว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  นี่พี่น้อง ได้ทั้งปลากระเดิดได้ทั้งปู เบ็ดว่าปู อ่ะ โอ้ได้อยู่ได้พี่น้อง ปลากับปูปลากระเดิดกับปูพี่น้องไปครับเก็บต่อครับอีกหลังสุดท้ายครับ นี่ หลังสุดท้ายนี่แก ใส่ไว้นี่ด้วยพี่น้องนี่ นี่ นี่ยังเข่าบ่ อุ้ย ห่างเอ้ยงู งูอีกแล้วพี่น้อง ฮึ งู งูกับปลาพี่น้องกับปู โอ้ยสังเดียวเนาะ <laughs> หมาหรืองูนี่ ตายยังนี่ อ่ะปล่อยมันพี่น้อง ใส่ไปใต้ตรงเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวไปมารุ่นมืออื่นต่อพี่น้องเนาะไปครับ ผมพี่น้องก็สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะพี่น้องเนาะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเดี๋ยวฝนตก แล้วก็มีลมหนาวมานำ ก็ถือว่าอากาศเย็นเลยพี่น้อง ก็ลืมใส่เสื้อแขนยาวด้วยพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้พี่น้องก็ขอให้สุขภาพดีทุกผู้ทุกคนนะครับผมสำหรับพี่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นนะครับผมสำหรับวันนี้จะพาพี่น้องมาหาอยู่หากินไหนต่อก็อย่าลืม กด กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อกด Subscribe ให้กันดีๆกิ้งกิ้งกิ้งพี่น้องสำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ มานครับ